อยากทราบเรื่องความเป็นพิษของลาแทมแอนเธอร์ต่อผู้ใช้ครับ เมื่อเปรียบเทียบกับสารเคมีป้องกันกำจัดแมลงตามท้องตลาด และพวกกลุ่มชีวภัณฑ์
จริงๆแล้วความเป็นพิษของลาแทมแอนเธอร์เนี่ยมันน้อยมาก จากงานวิจัยของผมเองเนี่ยเราก็มีงานวิจัยที่หนึ่งว่าความเป็นพิษของเอากรณีแอนเธอร์เนี่ยมันเท่าไหร่ อันนี้เราทำงานวิจัยที่ของววร่วมกับวว เพราะฉะนั้นผลที่ออกมาก็คือค่าความเป็นพิษเฉียบพลันทางปาก มันเท่ากับมากกว่า 5,000 มิลลิกรัมต่อหนูทดลอง 1 ตัว 1 กิโล เพราะฉะนั้นจะดูว่าตัวเลขมันเยอะ นี่สื่อให้เห็นว่าคุณต้องกินปริมาณเยอะๆมันถึงจะเกิดพิษ ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นเคมีสังเคราะห์เนี่ยค่าความเป็นพิษเฉียบพลันทางปากเนี่ยมันต่ำอาจจะเป็น100หรือ200 300 มิลลิกรัมต่อหนูทดลอง 1 ตัว ตรงนี้แหละตัวเลขมันต่ำก็คือคุณทานเข้าไปหรือกินเข้าไปนิดเดียวเท่านั้นเองอ่ะคุณก็เป็นพิษแล้วงานวิจัยตรงนี้ออกมาแล้วว่า ของลาแทมแอนเธอร์เนี่ยมันจะไม่เป็นพิษต่อผู้ใช้และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม